สวัสดีเพื่อนสาธมิกทุกรูปนะครับ เจริญพร สาธุชนผู้มีบุญที่ เข้ามาฟังปกิณกะธรรมมาสวดมนต์ร่วมกัน แล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกันผ่านซูมวันนี้ทุกท่านนะ วันนี้หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสมาแชร์ปกิณกธรรมเล็กๆน้อยๆนะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจทีเดียวนะ เพราะว่ากำลังผ่านช่วงปีใหม่มานะ ช่วงปีใหม่มาเพิ่งได้เดือนสองเดือน ก็บางคนอาจจะเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆ ก็กำลังหาฤกษ์หายามอยู่นะ กำลังหาฤกษ์งามยามดีอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาเล่าเรื่องฤกษ์มงคลให้ฟังนะ ฤกษ์มงคล จริงๆแล้วหัวข้อนี้หลวงพี่ เทศให้โยมของวัดพุทธนอตไลน์ตั้งแต่ตอน เริ่มกิจกรรมซูมใหม่ๆ แต่ว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะ แล้วก็เอามาปรับเนื้อหาแก้ไขเพิ่มเติมนิดหน่อย เพื่อที่จะให้ ญาติโยมที่อยู่ทางเอเชียของเราที่ยังไม่เคยได้ฟังนะ ได้มาศึกษาเรียนรู้ว่า เอ๊ะ ที่เราเชื่อกันว่าเรื่องฤกษ์งามยามดีต้องทำอะไรในวันไหนยังไงบ้างนะ มันมีความเป็นมายังไงนะ เดี๋ยววันนี้เรามาศึกษาเนื้อหาของฤกษ์มงคลนะ จริงๆแล้วเนี่ยความเป็นมงคลเนี่ยเทวดาเขาเขาตามหากันมาตั้ง อ่า สิบสองปีนะ กว่าจะพบว่าอะไรเป็นมงคลเนี่ย แต่ในที่นี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนที่จะถึงฤกษ์ของ อ่า พระพุทธเจ้าเนี่ย คือมันก็จะมีฤกษ์ของคนหลับนะ ฤกษ์มงคลของคนหลับ ฤกษ์มงคล ฤกษ์มงคลของคนตื่น หรือว่าผู้รู้ อันนี้หลวงพี่ก็แบ่งสารบัญคร่าวๆให้ฟังนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือฤกษ์ของพระพุทธเจ้า ทีนี้เรามาดูกันว่าในแต่ละฤกษ์มงคลของทั้งสาม อ่า สามหมวด สามหัวข้อเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เช่นฤกษ์มงคลของคนหลับเป็นยังไงนะ ที่เทวดาเขาตามหาความเป็นมงคลนาน สิบสอง ปีเนี่ย กว่าจะพบพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วเขาตื่นหรือยังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาฟังกันนะ ในส่วนของ ฤกษ์มงคลของคนหลับเนี่ยนะ อ่า เขาเรียกว่าเป็น อ่า เป็นไสยศาสตร์อย่างหนึ่งนะ เพราะว่าไสยะเนี่ยแปลว่าความหลับนะ มีความกลัวและความโลภนำหน้า โดยที่ท่านพุทธทาสภิกขุก็เคยกล่าวเอาไว้ว่า ไสยศาสตร์คือศาสตร์ที่ยังจำเป็นต้องมีสำหรับคนมีปัญญาอ่อนในโลก แต่ต้องช่วยปรับปรุงให้เป็นพุทธศาสตร์สืบไป คือพูดง่ายๆก็คือ ฤกษ์ประเภทที่หนึ่งเนี่ย ฤกษ์ของคนหลับก็คือคนที่ยัง อ่า ยังมีปัญญาไม่มาก ถ้าพูดกันตรงก็คือคนโง่นะ ทีนี้ใน ในประเด็นเนี้ยก็คือนิทาน นิทานครกับคนโง่นะ มันจะมีตอนหนึ่งใน เรื่องของเพชรพระอุมาที่ อ่า ท่านพนมเทียนนะ อ่า ได้เขียนเอาไว้เนี่ย จะมีตอนหนึ่งที่เรียกว่านิทานคร ก็คือ ผู้คนทั้งนครเนี่ยถูกผีดิบมันไตรนะสาปเอาไว้ แล้วก็มี นายพรานละพินไพรวันที่เป็นตัวเอกของเรื่อง แล้วก็พาพวกไปช่วยแก้คำสาป ทำให้นครที่หลับไหลเนี่ย ถูกฟื้นตื่นขึ้นมานะ แม้ในทางพระพุทธศาสนาของเราก็เช่นกันนะ อย่าง พระสารีบุตร กับพระโมคคัลลานะในสมัยที่ยังเป็น อุปติสสมานพนะ ก็คือเรียนอยู่กับสัญชัยปริพาชกเนี่ยก็ถามว่าท่านอาจารย์เนี่ย พยายามชวนอาจารย์ตัวเองคือสัญชัยปริพาชกเนี่ยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะเพราะว่าตัวเองเนี่ยได้บรรลุโสดาบันแล้วตอนนั้น ไปเฝ้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านอาจารย์ปริพาชกทั้งสองเนี่ยพยายามครั้งสุดท้ายเลยนะจะชวนอาจารย์เนี่ยไปให้ได้ บอกว่าขณะนี้ใครต่อใครเนี่ยต่างก็พากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากันทั้งนั้น สัญชัยปริพาชกก็มองหน้าลูกศิษย์แล้วก็ถามว่า ในโลกนี้คนโง่มากกว่าหรือว่าคนฉลาดมากกว่ากัน ลูกศิษย์เขาตอบว่าคนโง่มีมากกว่าคนฉลาดมีน้อยกว่า อันนี้แหละก็เป็นเหตุให้สัญชัยปริพาชกนะเขาก็เลยบอกอุปติสามานพนะครับ พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเนี่ยบอกไปว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคน ขอให้คนฉลาดจงไปหาพระสมณะโคดม ส่วนคนโง่จงมาหาเรา คือพูดง่ายๆสัญชัยปริพาชกจะเป็นหัวหน้าคนโง่เองนะจะปกครองคนโง่เองเพราะว่าคนโง่มีเยอะ ส่วนคนฉลาดนะมีน้อย ไปให้พระพุทธเจ้าปกครองให้พระพุทธเจ้าสอนอันนี้นะ ก็คือ ฤกษ์ ทีนี้เรามาดูฤกษ์นะ ฤกษ์ของคนโง่ก็คือฤกษ์ของคนหลับเนี่ย เราไล่ไปตั้งแต่วันเกิดเลย เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยวันเกิด มันถูกจำกัดว่า เรียงตามวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์หรือเปล่าหรือว่าวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์แล้ววันเกิดเหล่านี้มันมาจากไหนนะ แต่ก่อนที่จะฟังเรื่องเหล่านี้ดูสถิติ การผ่านท้องคลอดของหญิงไทยก่อน เพราะว่าอะไรอันนี้มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดนะ อย่างในสถิติการผ่าท้องคลอดของหญิงไทยเนี่ยสูงประมาณร้อยละ สามสิบสี่ อ่ะ สามสิบห้าถึงสี่สิบ หรือว่าเท่ากับหนึ่งในสามของสตรีตั้งครรภ์ทั้งหมดในเอเชียเลย คือพูดง่ายจัดเป็นอันดับสองรองจากจีนที่ไม่ได้คลอดโดยธรรมชาตินะ คือคลอดโดยการผ่า และในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยสูงมากร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของการ อ่า ของการคลอดทั้งหมดนะ ก็คือพูดง่ายๆการผ่าท้องคลอดเนี่ย มีจำนวนมากขึ้น เพราะอะไร <laughs> ทุกท่านดูเหตุผลนะ เพราะอะไร เพราะว่าต้องการคลอดเด็กตามฤกษ์หมอดูที่กำหนดไว้ คือพูดง่ายๆหมอดูทักว่าเออต้องลูกต้องเกิดช่วงนี้นะ ถึงจะดวงดีอย่างนั้นอย่างนี้ พ่อแม่ก็เลยต้องไปฝากครรภ์กับคุณหมอ แล้วก็ต้อง คลอดออกมาช่วงนี้ ระยะเวลายังไม่ถึงเก้าเดือนดี หรือว่าเกินเก้าเดือนนิดๆ ก็ต้องผ่าท้องคลอดตามที่หมอดูเขาบอกฤกษ์เอาไว้ นี่แหละคือวันที่เป็นมงคล หรือวันที่ใครหลายๆคนได้ลืมตามาดูโลกนะ ทีนี้ในใน มุมมองของพุทธเนี่ย โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราเกิดมาตั้งแต่เมื่อใดนะ คือพูดง่ายๆเราถามตัวเราเองก่อนว่า เอ๊ะ หลายคนเนี่ยคงเคยถามนะว่าเราเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เกิดมาทำไมนะ ตายแล้วจะไปไหน คำถามเนี่ยเป็นคำถาม ปรัชญาที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของทุกคนนั่นแหละ แล้วตกลงเราเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสงสารวัฏเนี่ยยาวไกลนะ ยาวไกลมาก ไกลขนาดไหน อ่าดูในมาตุสูตรนะ พระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ สัตว์ที่ไม่เคยเป็นมารดาโดยกาลนานนี้ ไม่ใช่หาได้ง่ายเลย ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ คือพูดง่ายๆนะ ในสังสารวัฏเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วตอนนี้มันถึงกลางทางหรือยัง แล้วจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ เราก็ยังไม่รู้เลยนะ แล้วก็ย้อนมาถามทุกท่านอีกว่า เอ๊ะ ตกลงวันที่เราออกจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ย ใช่วันเกิดของเราจริงๆไหม ควรนับวันเกิดจากอะไรนะ นาทีที่เราปฏิสนธิ หรือว่าวันที่ออกจากท้องแม่ หรือว่าวันที่เราเกิดขึ้นในสังสารวัฏตั้งแต่ปฐมชาติ <laughs> ดูคำถามดูจะหนักหัวไปหน่อยนะ เอ๊ะ มีใครรู้บ้างว่าตัวเองเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ในสังสารวัฏตั้งแต่ปฐมชาติเนี่ย อันนี้คงไม่มีนะ แล้วถ้านับจากวันที่เราเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ อันนี้มันชัวร์ไหมตามที่เรานับวันเกิด ตามปฏิทินที่เราดูว่าปฏิทินสากลนะ เดือนมกราขึ้นก่อนอะไรเงี้ย ทีนี้เรามาดูกันในในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะ ในส่วนของวิทยาศาสตร์ ในเรื่อง อ่า วันนี้เราศึกษาเรื่องฤกษ์มงคลเนี่ย จะได้ศึกษาทั้งในส่วนของวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ แล้วก็พุทธศาสตร์ไปด้วยนะ ในส่วนของวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเซลล์แรกของโลกเนี่ยมาจากไหนนะ เกิดขึ้นเองบนโลกของเราหรือว่ามาจากต่างดาว เรารู้หลักฐานว่าชีวิตทั้งหมดบนโลกเนี่ยสืบสายมาจากต้นกำเนิดเดียวกันราว อ่า สี่พัน ล้านปีก่อน ชีวิตแรกมีโครงสร้างง่ายๆ ก็คือ Nucleus Axis เนี่ยยังไม่มี ดี เอ็น เอ นะ ทีนี้ชีวิตคืออะไรนะ เกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหนนะ อันนี้หลวงพ่อท่านบอกชัดเจนว่าเราเกิดมาสร้างบารมี อันนี้คือในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์เขาก็คือ อ่า สัตว์ทุกชีวิตบนโลกเนี่ยเริ่มต้นกำเนิดมาตั้งแต่ สี่พัน ล้านปีก่อนนะ มันยังเป็น Nucleus Axis อยู่ ยังไม่มี ดี เอ็น เอ ทีนี้วันเกิดนะ วันเกิดเวลาเดียวกันนะ ชะตาชีวิตเหมือนกันไหม อย่างเช่นว่า อ่ะ ท่านนี้เกิดวันที่หนึ่งมกราคม หรือว่าสมมุติว่าใครที่เกิดวันนี้ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะ ชะตาชีวิตจะเหมือนกันไหม เรามาดูในส่วนของตะวันตกกันก่อนนะ อย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะ ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี หนึ่งแปดเจ็ดเก้า เป็นคนฉลาดปราดเปรื่อง คิดค้นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ในระดับสุดยอด หรืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เกิดในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี หนึ่งแปดแปดเก้า เป็นผู้นำที่สุดโต่งก่อสงครามความรุนแรงนะ หรือว่าฝาแฝดที่เกิดพร้อมกันเนี่ย จะมีอุปนิสัยเหมือนกันไหม แม้แต่เราเองอ่ะท่านใดเกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคมบ้างนะ ทุกท่านก็ลองคำนวณวันเกิดตัวเองดูว่า นี่เราเป็นคนฉลาดปราดเปรื่องเหมือนไอน์สไตน์หรือเปล่า เราถึงขั้นแบบคิดค้นทฤษฎีระดับสุดยอดในทางวิทยาศาสตร์ได้หรือยัง แม้เกิดในวันที่ ยี่สิบ เมษายนอย่างเนี้ย เราได้เป็นผู้นำสูงสุดของประเทศหรือยัง อันนี้เราจะเห็นได้ว่าเกิดในวันเดียวกัน ชะตาชีวิตก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ แม้แต่ฝาแฝดที่เกิดในวันเดียวกันเนี่ย ถ้าดูจริงๆอุปนิสัยความคิด หรือว่าการแสดงออกการกระทำต่างๆเนี่ย แม้พ่อแม่จะตับจับให้แต่งเนื้อแต่งตัวใส่เสื้อผ้าเหมือนกันนะ ตัดผมทรงเดียวกัน แต่ว่าโดยลึกๆแล้วเนี่ย เขาก็ไม่เหมือนกันนะในฝาแฝดเนี่ยทีนี้เราจะเอาวันเกิดมาเป็นบรรทัดฐานได้หรือไม่ อันนี้แหละแน่นอนว่าไม่ได้นะ ทีนี้มาดูวันนะวันมงคล วันเกิดของโลกเนี่ยเป็นวันอะไรนะคือพูดง่ายๆวันเกิดที่เราสมมุติว่าโลกเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นวันจันทร์อังคารพุธ หรือว่าวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ คือจริงๆแล้วความยาวหนึ่งวันในแต่ละยุคสั้นยาวเนี่ยมันไม่เท่ากันนะ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะอันอันนี้ในแง่ของประวัติศาสตร์นะ อย่างยุค อ่าดิวเนียนนะ สี่ร้อยกว่าล้านปีหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะ หนึ่งปีมีสี่ร้อยวันเพราะว่าอะไรเพราะว่าโลกมันหมุนเร็ว มันก็เลย มียี่สิบสองชั่วโมงนะ ส่วนยุค บอนิเฟลัสนะ สามร้อยห้าสิบล้านปีหนึ่งวันมียี่สิบสามชั่วโมงหนึ่งปีมีสามร้อยห้าสิบวันอันนี้ก็ใกล้เคียงกับยุคเราในปัจจุบันนะ ทีนี้ดูของ ในทางพระพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยอายุไขก็ไม่เท่ากันอีกนะ อายุไขก็ไม่เท่ากันอีก ตั้งแต่ แปดหมื่น ปีไล่ลงมาเรื่อย สี่หมื่น ปี ยี่สิบ ปี อ่าแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยจนถึงร้อยอ่าร้อยหกสิบปีแปดสิบปียี่สิบปีจนจะไปถึงยุคสิบปีนะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าเอ๊ะ ทำไมอ่า มนุษย์ในแต่ละยุค ในแต่ละอ่ายุคสมัยแต่ละพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ย ทำไมอายุมนุษย์เนี่ยต่างกันนะ ตรงนี้หลวงพี่ก็เคยถามหลวงพ่อตะนะท่านก็ให้อ่าท่านก็ชี้รายละเอียดให้ดูในจักรวัติสูตรนะเพราะว่ามนุษย์แต่ละยุคมีความโลภความโกรธความหลงเนี่ยต่างกัน ในยุคพระพุทธเจ้ายุคองค์ก่อนๆเนี่ยท่านก็จะอายุห่างกันอย่างมากก็ ลดหลั่นลงมาจาก แปดหมื่น ปี สี่หมื่น อ่ะลดลงทีละ สองหมื่น หรือว่าหมื่นปีนะ แต่พอมาในยุคเราเนี่ยทำไมกระโดด พระพุทธเจ้าในยุคเราทำไมกระโดดถึงร้อยปีเลยเนี่ย ก็เลยสงสัยนะท่านก็เลยบอกว่าเพราะว่าความโลภความโกรธความหลงของ มนุษย์มันทำให้มนุษย์เนี่ยอายุสั้นซึ่งรายละเอียดก็ถ้าท่านใดที่สนใจก็สามารถไปศึกษาได้ใน จักรวัติสูตรนะ แล้วก็อายุอย่างมนุษย์ในยุคเราเนี่ยอายุร้อยปีนะ อาหารการกินที่ว่าอร่อยที่สุดก็คือข้าวสวยกับเนื้อนะนี่ถือว่าเป็นโอชารสสุดๆแล้วใน ของมนุษย์ในยุคนี้ แต่ถ้ามนุษย์อายุสิบปีอกุศลกรรมบท อกุศลกุศลกุศลกรรมบทเนี่ยหายไปก็คืออกุศลกรรมบทรุ่งเรืองก็คือพูดง่ายคนพาลคนบาปนะ จะมีเยอะทำให้ กับข้าวหรือว่าอาหารของมนุษย์ในยุคนั้นเนี่ย เลวลงนะจากที่ประณีตประณีตของเราในยุคนี้เนี่ยข้าวสวยแล้วก็ เนื้อถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศแต่ถ้ามนุษย์ในยุคสิบปีก็ เขาเรียกว่า หญ้ากับแก้นะ หญ้ากับแก้นี่ก็คือเป็นอาหารชั้นเลิศของมนุษย์ในยุคนั้นนะ หญ้ากับแก้เป็นยังไงก็ไปศึกษาดูได้นะมันจะมีนกที่ชอบกินหญ้ากับแก้อยู่ไป search ลองไป search ดูใน Google นะ มันจะเป็นอาหารของนกต่อไปก็จะเป็นอาหารของมนุษย์แล้วก็ในยุคมนุษย์สิบปีเนี่ย แล้วอาหารในยุคนั้นก็จะถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศทีเดียวนะคือ หญ้ากับแก้ เป็นอาหารชั้นเลิศของ มนุษย์ที่อายุสิบปีลงไปนะ ทีนี้มาดูเรื่องแนวคิด ของวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธเนี่ยมาจากไหนนะ ทำไมเราเกิดถึงเรียกว่าเกิดวันจันทร์แบ่งคนนั้นเกิดเป็นวันจันทร์อังคารพุธหรือว่าวันอาทิตย์ คือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือ เราอาจจะไม่เคยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเรามีเจ็ดวันต่อสัปดาห์ แล้วก็ สิบสองเดือนต่อหนึ่งปี สิบสองเดือนมีสิบสองเดือนแล้วก็ในหนึ่งปีเนี่ย มีร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบห้าวัน คือแนวคิดนี้ก็จริงๆแล้วมาจากฝั่งตะวันตกนะ คือพูดง่ายเขาเอาโลกหมุนรอบตัวเองเนี่ย หนึ่งรอบเท่ากับหนึ่งวันนะ ดวงจันทร์โคจรรอบโลกหนึ่งรอบเท่ากับหนึ่งเดือน โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบก็เท่ากับหนึ่งปีนะก็มีค่าประมาณ สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองสอง วันนะ คือพูดง่ายเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์กำหนดเองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นใครที่เชื่อเรื่องฤกษ์เรื่องยามก็แสดงว่าเชื่อ ในความคิดของนักวิทยาศาสตร์หรือว่าสิ่งที่มนุษย์เขาค้นพบว่าโลกหมุนรอบตัวเองเท่ากับเท่านี้วันนะ หนึ่งรอบเท่ากับหนึ่งวันอ่าหนึ่งเดือนแล้วก็หนึ่งปีเป็นต้น เราก็เชื่อมาจากนี้ จริงๆแล้วที่มีเจ็ดวันเพราะอะไรรู้ไหมเอ่ย เพราะว่ามาจากนี่แหละทางคริสต์นะมาจากคัมภีร์ไบเบิล เขาคิดว่าเนี่ยในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเขาบอกว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างโลกหกวัน พอวันที่เจ็ดก็เป็นวันพักผ่อน คือวันซับบาตนะ เขาเรียกว่าวันซับบาต อันนี้เราต้องขอบคุณพระเจ้านะ ทำให้เรามีวันพักผ่อนขึ้นนะ วันอาทิตย์ แต่ของเราเนี่ยวันอาทิตย์เราก็ยังไม่ได้พักผ่อน เพราะว่าเรายังสั่งสมบุญกุศล กันอยู่ตลอดต่อเนื่องยาวนานนะ ทั้งไปเข้าวัดสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะ หรือตลอดจนฟังธรรมเป็นต้นนะ แล้วในยิวเองเนี่ยนะ พระเจ้าสร้างโลกหกวัน พักผ่อนหนึ่งวันเช่นกันนะ ในศาสนายิว ซึ่งแนวคิดเจ็ดวันเนี่ยมาจากชาวบาบิโลนนะ ในแนวคิดในเรื่องเจ็ดวันเนี่ยมาจากชาวบาบิโลน ก็ ที่เขาตั้งเจ็ดวันเนี่ยเพราะว่านะ ตั้งชื่อตามดาวเคราะห์ที่มนุษย์โย โรมันนะ ยุค โรมันในยุคนั้นเนี่ยนะที่เขามองเห็นด้วยตาเปล่า คือเห็น พระอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์เป็นต้นนะ แล้วก็ตั้งชื่อตามตำนานกรีกกับดาวเคราะห์นั้นๆอย่างเช่นเทพวีนัสก็คือ ดาวศุกร์นะ เทพมาร์สดาวอังคารนะเทพแห่งการรบ เทพจูปิเตอร์ดาวพฤหัสนะเป็นต้นนะ เด็กไทยสมัยใหม่ก็จะนิยมตั้งชื่อลูกตั้งชื่อหลาน ตามนะ ตามตะวันตกเหมือนกันคือตั้งยังไง ตั้งให้ดูเรียกยากๆนะ ดูเท่ๆจูปิเตอร์อะไรจูเนียร์อะไรเป็นต้นนะ ต้อง หลวงพี่กำลังคิดเล่นๆว่าเออ คิดสนุกสนุกนะถามเพื่อนเล่นๆถ้าเกิดเขาบวชไป อายุนานๆหรือว่าบวชเป็นหลวงพี่หลวงตาจะเรียกว่าอะไรนะ หลวงตากาฟิลหลวงตาจูปิเตอร์ หลวงตา หลวงตาจูเนียร์อะไรเงี้ยก็คง คงดู ดู ขำๆนะ ดูชื่อน่ารักนะ แต่เขียนชื่อยากๆนะตั้ง ชื่อคนไทยลูกคนไทยทุกวันเนี้ยนะ ระรันรอนอะไรเงี้ยอ่านยากๆนะแต่ว่าชื่อ ชื่อเล่นก็จะตั้งไปทางตะวันตกซะเยอะ อันนี้ก็คือการกำหนดดาวเคราะห์สำหรับวันทั้งเจ็ดอันนี้เกิดขึ้นในยุคหลังบาบิโลนนะ ก็คือที่เราเรียกกัน วันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์เนี่ยก็มาจากนี้แหละนะมาจากชาวตะวันตก แล้วทำไม มีสิบสองเดือนต่อปีนะ เพราะว่าในปีในปี เจ็ดร้อยสามสิบแปดก่อนคริสตกาลชาวโรมันใช้หลักกรีกเขาเริ่มใช้ปฏิทินสิบเดือนต่อปีนะแต่ก่อนมีแค่สิบเดือนเองนะ เริ่มที่เดือนอะไรก่อนเลยเดือนแรกเนี่ย มาทิอุสนะก็คือเดือนมีนานะแอพริส อ่า เม อ่าจูนิอุสอ่าควินทิลิสเซกทิลิสอันนี้สองเดือนนี้หายไปนะเดี๋ยวหายไปยังไงมาดูกัน แล้วก็ September October November December คือเหลืออีกราวหกสิบวัน เขาจึงเพิ่มอีกสองเดือนในท้ายปี คือ January อ่า February ก็คืออ่า January อ่า January February นี่นะ เดือนมกราเดือนกุมภา จริงๆแล้วมกรากุมภาอยู่ในท้ายปีของเดือน ไม่ใช่ เดือนแรก เดือนที่สองของปี แล้วทำไมภายหลังถึงมาเปลี่ยนเป็นเดือนแรก อันนี้ก็น่าศึกษาน่าสนใจทีเดียวนะอันนี้ในแง่ของประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์โลกนะ คือเดือนแรกนะที่เขานับปฏิทินจากชาวโรมันที่ใช้หลักของกรีกนะก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาขึ้นก่อน แล้วก็ภายหลังมาเพิ่มเดือนมกรากับเดือนกุมภาเป็นเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง แต่ต่อมาภายหลังมาเปลี่ยนเดือนอ่าสิบเอ็ดสิบสองก็คือเดือน มกรากับกุมภาเนี่ยเป็นเดือนที่หนึ่งเดือนที่สอง ความเป็นมามันอยู่ตรงนี้นะ อยู่ที่คนคนนี้รู้จักไหมเอ่ย คนนี้คือใครนะ คนนี้คือจูเลียสนะจักรพรรดิจูเลียสซีซ่า ทรงเปลี่ยนปฏิทินในปีสี่สิบหกก่อนคริสตกาล คือใช้สิบสองเดือนเนี่ยต่อปีกุมภาพันธ์เป็นเดือนสุดท้ายมีแค่ยี่สิบแปดวัน พอทุกสี่ปีเนี่ยจึงจะได้เพิ่มหนึ่งวันก็เป็นยี่สิบเก้า ต่อมาก็เลยเปลี่ยนพระทัย ให้มกราคมเนี่ยเป็นเดือนแรกนะเป็นเดือนแรกของปี พอหลังจากที่ จูเลียสซีซ่าสิ้นพระชนม์นะ เพื่อให้เกียรติแก่พระองค์นะโรมันก็เลยเปลี่ยนชื่อเดือน ควินติลิสเป็น July นะ July มาจากจูเลียสนะ July ควินติลิสเขาเป็นเปลี่ยนชื่อควินติลิส เดือนเป็น July นะ เปลี่ยนชื่อเดือนนี้นะเดือนควินติลิสกับ ที่มันมี เดือนกรกฎาคมนะ แต่ก่อนชื่อนี้นะ ควินทิลิส แต่เปลี่ยนเป็น จูไล เพราะหลานชายพระนามว่า ออกัสตุส พอแย่งอำนาจได้ได้ครองราชย์ เมื่อสิ้นพระชนชื่อเดือนเซ็กทิลิส ก็ถูกเปลี่ยนเป็น ออกัส คือสิงหาคมนะ เห็นไหมว่าอันนี้เปลี่ยนตามชื่อประวัติศาสตร์ของตะวันตกนะ คือวันเดือนปีเนี่ยเปลี่ยนไปมาอยู่เรื่อยๆนะ ดูออกัสตุสนะ เขาเป็นบุคคลสำคัญ จึงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวันนะ ให้มีเท่ากับจำนวนเดือนของจูเลียสซีซ่า คือ สามสิบเอ็ด วัน เดือนกรกฎาคม อะไรที่ลงท้ายด้วยคมเนี่ยนะ ถ้าเราเรียนกันมาก็จะ เข้าใจว่าลงท้ายด้วยคมก็จะ สามสิบเอ็ด วัน แต่ถ้าลงท้ายด้วยยนต์ก็จะ สามสิบ วัน แต่ออกัสตุสต้องการให้เท่ากับจำนวนวันของจูเลียสซีซ่า ก็เลยหักวันหนึ่งจากเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มาเพิ่มในเดือนสิงหาคมนะ เราจึงได้เห็นเป็น สามสิบเอ็ด วันในเดือนสิงหาคม ไม่งั้นเนี่ยอาจได้เห็นเดือนสิงหายนนะ อันนี้คือประวัติความเป็นมาของของวันเวลาของเดือนแต่ละเดือนนะ จะเห็นว่าแค่ คนสองคนทำให้ระบบของวันและเดือนเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปหมดเลย คนที่เกิดในวันศุกร์ในตอนนี้จริงๆอาจเกิดวันอังคารหรือวันพุธก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยฤกษ์งามยามดีอยู่ที่ไหนนะ วันวันจันทร์วันอังคารวันพุธ จะมีผลต่อชีวิตเราไหม ในเมื่อมันถูกสมมุติขึ้นมาตั้งแต่แรกนะอันนี้ในแง่ของประวัติศาสตร์ อันนี้ในแง่ของประวัติศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์นะ อันนี้แหละคือและที่สำคัญนะ แต่ละอารยธรรมแต่ละซีกโลกเนี่ยมองดูดวงดาวดวงเดียวกันเนี่ยเป็นคนละภาพแล้วก็แต่งเรื่องราวเนี่ยเพื่อบอกดวงดาวนั้นๆต่างกัน อย่างเช่นกลุ่มดาวของไทยก็จะมีตำนานดาวไถดาวจระเข้ดาวดาวลูกไก่ดาวหางเป็นต้นนะ ฝั่งตะวันตกก็มี ดาวมีนเมษ กรกฎธนูซึ่งเขาก็จะมองเป็นรูปภาพต่างจากเราออกไป ส่วนของจีนก็เหมือนกันนะ ดาวพุธเขาก็เรียกว่าสุยซิงเป็นต้นนะ ดาวศุกร์ก็ จินซิง ก็คือเอาธาตุทั้งห้านะ สุยจินหัวมู่ถูเอาธาตุทั้งห้าเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อดาวดาวนั้นๆ ก่อนธาตุทั้งห้าก็มีชื่อเป็นอย่างอื่นอีกนะ ในประวัติศาสตร์จีนเขาก็มีชื่อเป็นอย่างอื่นอีกแต่ภายหลังก็เอาธาตุทั้งห้าเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อดวงดาวในแต่ในของยุคในปัจจุบัน จะเห็นว่าแต่ละอารยธรรม ดวงดาว ที่มาหรือว่า เรามองดวงดาวดวงเดียวกัน มันก็มีภาพไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบาง ตำราหรือว่า บางราศีที่เขาแบ่งวันเนี่ย จากวันที่ สิบสี่ เมษาเป็นต้นนะถึง สิบสี่ พฤษภาอันนี้เรียกว่าราศีเมษ ซึ่งแต่ละพื้นที่แต่ละแต่ละอารยอารยธรรมเนี่ย อาจจะแบ่งไม่เหมือนกันก็ได้นะ อันนี้คือในเรื่องของอ่า ประวัติศาสตร์คร่าวๆ ทีนี้ใน ส่วนใน เรื่องของโหราศาสตร์สายราศีต่างๆนี่อันนี้ก็มีที่มาเหมือนกันนะที่มาก็มาจากฝั่งตะวันตกอีกเหมือนกันนะแต่เนื่องจากว่า เรามีเวลาจำกัดนะ ถ้าจะเล่าไปแล้วเนี่ยดูถ้าคงจะจบไม่ทันเวลาที่เราจะได้จับสลากแล้วก็ จับสลากแล้วก็ร่วมพิธีกรรมต่อเสร็จพิธีต่อไปเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเอาถึงศตวรรษที่ยี่สิบนักโหราศาสตร์นี้ไว้ก่อนนะ ก็คือพูดง่ายๆ จบตรงแต่ละอารยธรรมแต่ละซีกโลกมองดวงดาวเดียวกันเนี่ยแต่ละภาพ อ่าเป็นคนละภาพแล้วก็แต่งเรื่องราวเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะเอาวันเวลาและดวงดาวมากำหนดชะตากรรมของชีวิตเราได้ไหม อันนี้ก็ฝากเป็นคำถามให้ทุกท่านเก็บไปไว้คิดก่อนนะ ส่วน อี พี หน้า episode ต่อไปค่อยมา ฟังในส่วนของเรื่องราวนักโหราศาสตร์ในสายราศีที่เขาเริ่มต้นในชุดแรกๆยุคแรกๆในการทำนายต่างๆนะในเรื่องฤกษ์งามยามดีเนี่ย ใน episode ต่อไปต้องติดตามใน episode ต่อไปนะสำหรับวันนี้นะ ก็จบถึง เรื่องของราศี เอาไว้ก่อนนะ แต่เพียงเท่านี้ อนุโมทนาบุญทุกท่านทุกรูปครับ